สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่โบก็จะมาแนะนำตัวช่วยอีกตัวช่วยหนึ่งสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ที่ขายของใน Facebook IG หรือว่า LINE ให้ชมกันนะคะแชทบอทนี้นะคะเป็นของไทยใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ kaojao.com จากนั้นนะคะก็ให้เราสมัครเข้าใช้งาน โดยจะล็อกอินผ่าน Facebook หรือว่าจะสมัครผ่านอีเมลก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่โบจะล็อกอินผ่าน Facebook ให้ชมกันนะคะ กดที่ดำเนินการต่อ แล้วก็กดดำเนินการต่อ ก็เข้าใช้งานได้แล้วค่ะ ต่อมาในหน้านี้ก็จะมีการจัดการเพจนะคะ ก็จะเข้าไปตั้งค่าต่างๆ แล้วก็มีระบบ CF ไลฟ์สด และสุดท้ายนะคะก็เป็นจัดการโฆษณาของ Facebook ค่ะ ก็ให้เราเลือกอันแรกนะคะ จัดการเพจก่อน พอเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็ให้เราเพิ่มร้านเข้าไป โดยกดไปที่จัดการร้านค่ะ แล้วก็เข้ามาตั้งค่าร้านค้ากัน กดเชื่อมต่อร้านค้ากับ Facebook นะคะ กดดำเนินการต่อค่ะ แล้วก็เลือกเพจที่เราต้องการใช้แชทบอทนะคะ โดยเลื่อนเปิดข้างหน้าให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ จุดเด่นก็คือสามารถเลือกกี่เพจก็ได้นะ แล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะขึ้นรูปโลโก้ไอคอนร้านของเราแบบนี้นะคะ ต่อมาก็ให้เรามาตั้งค่าร้านค้าค่ะ ก็ใส่รูปร้านค้านะคะ แล้วก็ใส่ชื่อร้าน ต่อมาก็ให้ใส่ชื่อลิงก์ร้านนะคะ แล้วก็ใส่คำอธิบายค่ะ ด้านล่างก็ให้เรากรอกข้อมูลให้ครบนะคะ ก็จะมีข้อมูลติดต่อ การชำระเงินค่ะ ก็จะให้ใส่เลขที่บัญชีลงไป แล้วก็การจัดส่งนะคะ อันนี้ก็เลือกเอาได้ตามสะดวกเลยค่ะ ต่อมาให้เราไปที่หน้าแรกค่ะ เขาก็จะมีแนะนำการตั้งค่าเบื้องต้นนะคะ เขาก็จะให้เราเข้าไปตั้งค่าตามนี้นะคะ ก็จะมีเชื่อมต่อ Facebook Page เชื่อมต่อ IG เพิ่มข้อมูลร้านค้า เพิ่มสินค้าบริการ เพิ่มข้อความต้อนรับ ตั้งเวลาทำการแอดมิน สร้าง sales page เพิ่มข้อความตอบคอมเมนต์ เพิ่ม keyword ตอบแชท ซ่อนคอมเมนต์ ตรวจสอบสลิปอัตโนมัติ แล้วก็คำสั่งซื้อค่ะ ซึ่งทุกๆหัวข้อเขาก็มีคลิปให้เราดู ถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ เราก็สามารถเข้าไปดูในคลิปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็ให้เราไปตั้งค่าตอบอัตโนมัติค่ะ ในนี้ก็จะมีการตั้งค่า Inbox ตอบคอมเมนต์ ตอบตาม keyword ตอบตามโพสต์ แบบสอบถามทดสอบ คีย์ลัด message แล้วก็การแจ้งเตือน มาดูที่ตั้งค่า Inbox กันค่ะ ในนี้เราก็สามารถตั้งเวลาทำการของแอดมินได้ และถ้าอยู่นอกเวลาทำการนะคะ เราก็ใส่ข้อความตอบกลับอัตโนมัติลงไปด้วยก็ได้ค่ะ เราก็ยังสามารถเพิ่มปุ่มตอบกลับได้ด้วยนะคะ ต่อมาตอบคอมเมนต์เพจหรือว่า IG นะคะ อันนี้ดีมากๆเลย เวลาที่มีคนมาคอมเมนต์ใต้สินค้าของเรานะคะแชทบอทเนี่ยเขาก็จะทำงานในการดึงคอมเมนต์นั้นเข้าไปที่แชทหรือว่าตอบกลับคอมเมนต์นั้นทันที ที่เด็ดไปกว่านั้นนะคะ สามารถตั้งค่าให้ตอบคอมเมนต์ในเวลาที่เราไลฟ์อยู่ได้ คือแบบดีมากๆเลยไม่ต้องมากังวลว่าไลฟ์อยู่แล้วจะตอบคอมเมนต์ไม่ทันอะไรแบบนี้นะคะ อีกอันนึงนะคะที่แม่โบชอบมากๆเลยก็คือการตอบตาม keyword สามารถเลือกได้ว่าจะตอบแค่เฉพาะร้านนี้ แล้วก็สามารถใส่รูปภาพเพิ่มลงไปได้ด้วย วิธีใช้งานก็ให้เราพิมพ์ keyword คำถามที่ลูกค้าถามเรามาบ่อยๆนะคะ แล้วเราก็พิมพ์คำตอบลงไปในช่องคำตอบ แล้วก็กดบันทึกได้เลย แล้วก็ยังสามารถเพิ่ม keyword อื่นได้อีกนะ แล้วก็ใส่คำตอบอื่นได้อีกด้วย
เดี๋ยวจะมาลองแชทให้ดูนะคะ สนใจค่ะ สวัสดีค่ะร้านเสื้อผ้ามือสอง by คุณหญิงจะให้บริการไม่ทราบคุณต้องการสิ่งไหนคะ มีสินค้าไหมคะ สินค้ามีพร้อมจะส่งทุกชิ้นค่ะ ฉลาดมากเลย มีค่าจัดส่ง ไหม จัดส่งฟรีทุกออเดอร์ค่ะ อุ๊ยดีอ่ะ
นอกจากนี้ยังตั้งค่าแจ้งเตือนได้อีกด้วย จะแจ้งเตือนเมื่อมีข้อความใหม่ คอมเมนต์ใหม่ หรือว่ามีคำสั่งซื้อใหม่ก็ได้นะ จะแจ้งเตือนผ่าน Messenger หรือว่า LINE ก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาก็มาเพิ่มสินค้ากัน ก็ง่ายๆเลยนะคะ ใส่ชื่อของสินค้า จากนั้นก็ใส่รูปภาพค่ะ ตรงเว็บไซต์ก็ให้ก๊อปลิงก์เพจของเรามาวางนะคะ แล้วก็ใส่ราคา ใส่น้ำหนัก ใส่รหัส แล้วก็คำอธิบาย ถ้ามีตัวเลือกก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ติ๊กเลือกว่าเรามีสินค้าพร้อมส่งหรือว่า pre-order นะ แล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ พอเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็สามารถเพิ่มสินค้ารายการอื่นลงไปได้อีก และนี่ก็เป็นตัวอย่างการสั่งซื้อของทางลูกค้านะคะ พอลูกค้าพิมพ์คำว่าสั่งสินค้า แชทบอทเนี่ยก็จะส่งรายการสินค้าให้เลือกนะ แล้วพอลูกค้ากดเลือกสินค้านะคะ ก็จะมีรายละเอียดของสินค้าให้ดู มีรูปภาพให้ดูเพิ่มเติมด้วย ถ้าลูกค้าต้องการที่จะสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็สามารถกดเพิ่มลงตะกร้าได้เลย ต่อมาหน้านี้ก็จะมีค่าจัดส่งนะคะ ถ้าลูกค้าโอเคแล้วก็กดไปที่ยืนยันคำสั่งซื้อ ต่อมาในหน้าคำสั่งซื้อนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ว่าจะโอนเงินหรือว่าชำระเงินปลายทาง เราก็ใส่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรที่อยู่รหัสไปรษณีย์แล้วก็กดสั่งสินค้าได้เลยค่ะ ตอนนี้ทางฝั่งลูกค้าก็ทำรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าเราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย ทาง Kaojao chatbot เนี่ยเขาจัดการให้หมดตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ นี่ก็เป็นการตั้งค่าง่ายๆนะคะ เห็นไหมคะว่าตั้งค่าง่ายแล้วก็ใช้งานได้จริง แต่ก็ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ยังมีฟีเจอร์อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจัดการออเดอร์ เครื่องมือไลฟ์สด และการจัดการโฆษณา Facebook เรียกได้ว่ามีตั้งแต่เริ่มขายจนไปถึงปิดการขายเลยนะ นอกจากนี้นะคะยังมีฟีเจอร์ใหม่กระตุ้นยอดขายสำหรับลูกค้าเก่า เช่น ปุ่มรับข้อความก็จะให้ลูกค้าเนี่ยกดยืนยันรับข้อความนะคะ เวลามีโปรโมชั่นอะไรเนี่ยเราก็ส่งให้ลูกค้าได้ แถมยังส่งข้อมูลข่าวสารต่างๆ ได้ไม่จำกัดด้วยนะคะ เป็นยังไงสนใจกันแล้วใช่ไหม ก็ไปสมัครที่หน้าเว็บนะคะ แล้วก็ทดลองใช้ฟรีได้เลย 14 วัน แต่เดี๋ยวก่อนนะคะแม่โบมีโค้ดใช้ฟรีนานถึง 6 เดือนให้ด้วย ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เข้าไปที่ตั้งค่านะคะ เลือกตั้งค่าบัญชี ก็จะมีแพ็กเกจมากมายให้เราเลือกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายเดือนหรือว่ารายปี ใครชอบแพ็กเกจไหนก็สามารถซื้อได้เลย หรือเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเห็นช่องให้เราใส่รหัส ก็ใส่ไปเลยค่ะ BOJIYA แล้วก็กดตรวจสอบรหัสโปรโมชั่นนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ คุณก็จะได้ใช้ Kaojao chatbot นานถึง 6 เดือนด้วยกัน แม่โบก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทุกๆท่านนะคะ จบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ